โอ้วันนี้จะมาเก็บผักติ้วกันไหนใครมาด้วยนี่ คิมมาด้วยเหรอ
เก็บผักติ้วเด้อเก็บผักติ้ว
ตากระดิ่งอ่ะเก็บผักติ้วเด้อตายายเก็บผักติ้วก่อนไหนผักติ้วอยู่ตรงไหนไม่รู้นี่
นี่นี่ผักติ้วนี่
นี่ครับผักติ้ว
ไม่มีดอก
มีแต่เมย์มาเก็บอะไรนี่
ไม่รู้
เก็บผักติ้วเหรอ
ป้าไต่เลยโนรุตรากาจระตดับเปียงกะบ่เปียงคุยบ่
ไม่เก็บตรงไหนหรอกมีแค่นี้แหละ ได้ดอกบานมาแล้ว แต่มีโอนคืนแต่กระจังไปติด <laughs> รอด้วยรอด้วยไง ติ้วกันดีกว่าหายังกดหายัง
ถ่ายแล้ว
ผักติ้วไงเห็นยังเฮ้ย
เป็นลิงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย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 
เหมือนลิงเลยเนี่ย
เฮ้ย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 ผักติ้วครับผักติ้วเฮ้ย พอยังมีกดวางก่อน
ผัก ติ้วอยู่ชิงกระเบลชิงกระเบ
กดวิดีโอนะ
ถ่ายแล้ว
ลอีซาเยชิงกระเบลชิงกระเบลชิงกระเบลเหรอ
อ่ะไม่เก็บนะมากินกระเบลกระเบล
ดอกบานดอกบาน ดอกบานแล้ว
ติ้วเจออะไร
เจอทองว้าวแกดูหน่อยสิ
แกะให้ดูหน่อย
<laughs> นี่ไง แจ๋วไหมคุ้มเลยป่ะกลับบ้าน ทองไปขาย
โอเคโอเค เย่
ได้แล้วโอเค โอ้หาเก็บผักติ้วกันครับ รอบสองรอบสอง หาอะไรกันเนี่ยพวกนี้
หาของเล่น
เหรอมีหรอกของเล่นนะบ้าบอ
เฮ้ยอะไรสีฟ้า
มีด้วยเหรอ นี่ไงผักติ้ว ไปไหนกันนี่ เจอป่ะเจอดอกไหม
ไม่เจอไม่เจอไปที่เดิมไปที่เดิม
<laughs> เฮ้ย มึงหนีกล้องทำไมเนี่ย <laughs> บ้าเปล่าเนี่ย นี่เราอยู่ป่าไหนครับ <laughs> โอเคแค่นี้แหละมาเก็บผักติ้วกันมาเจออะไรนี่
บิกินี่
โอ้บิกินี่เต็มเลย <laughs> ไม่ชอบบิกินี่ โอ้บิกินี่อยู่ในป่าเลยมาหาไปเก็บผักติ้วเลย นี่ครับ ได้ผักติ้วแล้ว ดอกดอก ดอกด้วยใบด้วยครับ แจ๋วเลย เอาไปจิ้มน้ำพริกแซ่บๆ